ไผ ไผ ตื่นเถอะลูกพ่อมาหา
พ่อ เจ้ามาได้จังไหนเนี่ยเจ้าตายแล้วบ่นบ่
แม่นพ่อได้ตายไปแล้วพอมามื้อนี้เนี่ยพ่อหนาวหลาย พ่ออยากได้ผ้าห่มจักผืน
ได้เลยครับพ่อเดี๋ยวผมไปส่งไปให้ได้ครับ
ขอบใจหลายๆพ่อไปก่อนเด้อ
เอาพ่อเดี๋ยวพ่อ พ่อพ่อพ่อ เอา ฝันไปบ่นี่ พ่อเราบอกว่าเราหนาว เราอยากได้ผ้าห่ม ตัวนี้พ่อแท้ เฮ้ย ต้องเอาผ้าห่มไปให้แล้ว
แจง แจงจำได้บ่ เมื่อสิบปีก่อนน่ะ ที่เขาแอบได้เสียกันน่ะ แล้วถือพ่อแจงจับได้ แล้วพ่อแจงก็ถามไอ้ว่า สิแต่งงานหรือสิติดคุก
ก็จำได้แล้วเนาะไอ้ยินก็ตอบพ่อแจงว่าสิแต่งงานเฮาก็เลยอยู่กินกันมาจนฮอดคุมื้อนี่อ้ายถามเฮ็ดหยัง
ก็ไอ้เลือกตอบพ่อแจงผิดแล้วเนาะ
ผิดจั่งใด
คันมือนั่นน่ะไอ้เลือกติดคุกน่ะ ป่านนี้ไอ้คงสิพ้นโทษไปแล้วล่ะ
ฮะบักหัวล้านมึงอยากลองดีกับกูแม่นบ่
โอ้ ไอ้เบาเด่นกันนะจ้า
เอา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 
เบาเด่นกันจ้าขอโทษจ้าโอ้
ผัวเมียคู่นี้กัดกันได้สุมือสุเวนบ่อายชาวบ้านชาวซ่องเขาบ่
อีบ้ากูเป็นหมาดิอีพลอย
ไอ้หยอกเด่นกันซื้อจ้าน้องพลอย
อ่ะ อ่ะไอ้แจงเฟมีโฟมเจด่าเราฝากมาให้
ขอบใจจ้า อุตส่าห์สั่งจองมาตั้งหลายมื้อได้จักเที่ยเนาะ
มันคืออหย่างล่ะ เราเป็นหยังยังต้องสั่งจองน้ำเลยบ่
กาแฟมีโฟมทำความสะอาดจุดซ่อนเร้นของผู้หญิงที่ไอ้ยินมากลักของแจงไปล้างหน้าอยู่ดูๆนั่นเด้
กับมันใส่ทำความสะอาดบนใบหน้าได้นะบ่แม่นบ่
ก็แม่นอยู่แต่มันเปลืองหูบ่
พลอยวะที่ไอ้หยินไซล้างหน้าเป็นเพราะคุณเคยกับกลิ่นมากกว่า
บ้าเดี๋ยวพ่อยเดี๋ยวว่ายังกับบ่ฮู้ เอ้าเฮ้ยบักไผ่ มึงสิหอบผ้าห่มไปใส่วะน่ะ มึงบ่ได้นอนอยู่เถียงหน้าหรอบ่
ไอ้ยิน เจ้าหูบ่ว่าพ่อผมตายไปแล้วเนี่ยเราสิไปอยู่ไส
โอ้ยบักบ้านี่ก็ถามแปลกๆเนาะ มึงนี่มันบ้าสมซื่อดีเนาะ คนตายไปแล้วเนี่ยก็เป็นผีแล้วเนาะขันบ่ตกนรกก็ไปสวรรค์เท่านั้นละ
เว้ากับเขาดีๆนะไอ้ยิน ปักไผ่น่ะมันเป็นคนซื่อ เออไผเย่ว่าพ่อของไผอ่ะ ตอนมีชีวิตอยู่อ่ะเพิ่นใจบุญสุนทาน เย่ว่าเพิ่นคงสิไปอยู่เทิงสวรรค์พุ่นล่ะ
สวรรค์อยู่ทางใดเอี้ย พอดีว่าผมเสียวผ้าห่มไปให้พ่อผมเขาบอกว่าแล้วหนาว ผมเลยตัวแล้วผมจะอยากเอาผ้าห่มไปให้แล้ว
ไผเอ้ย ทางไปสวรรค์นั่นบ่มีผู้ใดฮู้ดอก เย่ขอแนะนำให้ไผอ่ะเอาผ้าห่มไปถวายวัด แล้วก็เอาผ้าห่มไปเผา เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้พ่อไผเด้อพ่อไผสิได้ไปอยู่เทิงสวรรค์
เป็นบ้าบ่เอาไปเผาแล้วพอผมอยู่ห้องใส อีมึงเจ้านี่พี่บ้าบอกผู้รู้เลี้ยง
เฮ้ยบักไผ่ ขันมึงพอทางไปสวรรค์เราบอกกูเนี่ยเด้อ กูสิไปเที่ยวจากมือสองมือวะ
ยังสิไปหลอกเขาอีก หูบ่ว่าไอ้ไผอ่ะ มันเป็นตาลิโตน
แม่นเอ้ยแจงพลอยว่าเราเป็นแต่อีตนญาติเสียแถมยังมาเสียสติอีก
ไอ้ครับ ทางไปสวรรค์ไปทางไหนครับ
ฮะ มึงว่าอย่างนะบอกไผ
ทางไปสวรรค์ไปทางไหน
ทางไปสวรรค์ดิ นี่กูสิบอกมึงให้เด้อ มึงย่างตรงไปเรื่อยๆเด้อย่างไปเรื่อยๆเลยเดี๋ยวมึงก็พ้อเอง
ครับไอ้
เออ เออ มึงบ้าอีหลีบักห่านี่โอ้ยผากเอ้ย
ว่างรู้ ไก่วะเนาะสวรรค์นี่
น้องอ้อมจ้า เดี๋ยวมื้อนี้ อ้ายสิพาน้องอ้อมเนี่ย ไปขึ้นสวรรค์
บ่เอาน่าไอ้สิงห์ ถ้าพ่อหูเขาเฮาสิยุ่งไปกันใหญ่
โอ้ยบ่ฮู้ดอกเสื้ออ้าย นะนะไปไปสวรรค์กันเถอะ
ก็ได้จ้า
เดี๋ยว ถาก่อนครับ หมู่อ้ายกำลังสิไปขึ้นสวรรค์บ่ครับ
อีหยังของมึงนี่บักไผ่
พอดีว่าพอผมอยู่เทิงสวรรค์เรามาเข่าฝันหัวแล้วหนาว พอดีว่าผมได้ยินว่าเจ้าสองคนจะไปขึ้นสวรรค์รบกวนฝากผมไปพอนะครับ
โอ้ยบักนี่มึงสิให้กูตลกบ่เนี่ย
เอาน่าไอ้สิงห์รับไว้เถอะเขาคงสติบ่ดีน่ะ
เออเออเออก็ได้
ขอบคุณครับไอ้
เดี๋ยวกูเสียไปให้พอมึงเด้อ
ขอบคุณครับ พอหนาวแล้ว
อีหยังของมันวะ ดีคือกัน ได้ประหมปู่ห้องดากแล้ว
เฟมี่โฟม เฟมินินคลีนเซอร์ ผลิตภัณฑ์มูสโฟมทำความสะอาดจุดซ่อนเร้นของผู้หญิง ช่วยลดการสะสมของแบคทีเรียที่ทำให้เกิดกลิ่น บรรเทาอาการระคายเคืองและอาการคัน
ช่วยปลอบประโลมเพิ่มความชุ่มชื่น รู้สึกสบายและสดชื่นตลอดวัน
ให้ผิวรู้สึกเนียนนุ่มและกำจัดกลิ่นอับระหว่างวัน
พวกเรามั่นใจ เมื่อใช้เฟมี่โฟม